ครับเมนูแรกวันนี้ครับสีสันสดใสครับ ผัดผักรวมมิตรนะครับโอ้โหหน้าตาน่าทานไหมครับ เมนูนี้ ยำรวมมิตรครับ แซ่บเลยครับยำรวมมิตร อ่าคนแล้ว นี่เป็นต้มยำครับต้มยำทะเลครับ มีปลากระพงกุ้งแม่น้ำแล้วก็ปลาหมึกครับ นี่เป็นปลาน้ำปลาราดพริกนะครับ ปลาราด อ่าก็จะมาราดในตัวปลานะครับตัวปลา เนื้อปลาตรงนี้นะครับมาราดรวมกันแซ่บแน่นอนครับ